สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่สามนะครับสำหรับดวงวันที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วงสิ้นปีอย่างนี้ครับชาววันเสาร์ยังเป็นช่วงที่ภาระการงานยังค่อนข้างมากมายอยู่นะครับคนเก่งๆอย่างพวกเราครับใครๆก็อยากให้ช่วยครับการงานยังดีได้รับการยกย่องบางท่านจะได้รับการโปรโมทหรือเสนอชื่อให้รับงานที่สำคัญด้วยนะครับการเงินอาจจะผิดพลาดเพราะความใจดีหรือความไม่รอบคอบของเราก็ได้ครับต้องระมัดระวังนะช่วงนี้บางคืนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องมากมายที่ต้องคิดหรืออาจจะต้องกังวลอยู่ในบางประเด็นในบางเรื่องของในชีวิตนะครับความรักครับคนมีคู่ครับแผนการแต่งงานดูเหมือนจะต้องล่าช้าออกไปนะคนโสดมีความเป็นส่วนตัวสูงครับไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครในช่วงนี้ และสุขภาพครับระมัดระวังระบบย่อยอาหารไม่ดีท้องอืดท้องเฟ้อเรอทั้งวันเลยนะหรือกินอาหารที่มีไขมันมากเกินไปแล้วก็รวมถึงไมเกรนก็ต้องระวังด้วยนะ สีมงคลในช่วงนี้คือสีส้มแล้วก็สีแดงครับการทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทแล้วก็ พระพิฆเนศครับ